วันนี้วันเสาร์ที่ 24 มีนา 55 ตอนนี้อยู่กับณัฐโชติแล้วก็ชยุทธนะครับ กำลังมาชื่อร้านช็อกโกแลตวิว
นำเลยครับ
มานี่มาจองโต๊ะก่อน
เฮ้ย
โอ
ต้องเห็นไอ้นี่ด้วย
้เท่มาก มาทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ร้านชื่อที่อะไรวะ
หัว หัวมึง
CHOCKOLATE วิว
สะท้อนกับไฟมากเลยครับ <laughs> อันนี้หมูนะครับหมูโอ้โจรมากโจร
สวัสดีครับ
แต่พวก
โอ้
CSS อะไรเนี่ย ไม่รู้นะ
<laughs> บอลกล้องครับ
ไม่คิดไปดู
วันเปิดวันนี้ต้องไปวันที่
เราจะไปดูดบุหรี่กัน
ข้างนอกนะ
20 ไม่รู้หนังเขาฉายวันไหนแต่น่าจะประมาณก่อนเปิดเทอมอ่ะ เพราะว่า มันจะมีเปิด
ตอนนี้รอมี่นะครับ กำลังหลงทาง
ส่วนใหญ่อันนี้มันมีฮาร์ดดิสก์ใช่ปะ8 กิกเอฟน่าจะถ่ายเกือบ2 ชั่วโมง
ชั่วโมงกล้องใหม่กล้องใหม่
ซื้อมอไซค์
เออซื้ออะไรดีอะ
รถเหรอ
ลด100,000นี่เหรอ
เฮ้ย รถบ้าเลย100,000
ไม่ลดราคา
ก็เป็นบรรยากาศชิลๆกับ
ฮะ ให้หมูพูดก่อนให้หมูพูดก่อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศชิลๆที่ร้านช็อกโกแลตวิวนะฮะตอนนี้เราอยู่ซุ้มโอ๊คทรีครับ
อ่าฮะ โอ๊กทรีครับโอ๊กทรี
ตอนนี้โอ๊คทรีตอนนี้เรามาเลี้ยงวันเกิดมี่กัน
<laughs> วันจบวันจบ
วันจบมี่
วันจบ
วันจบมี่ตัดออกด้วยตัด
ไม่ใช่วันเกิด
ฉลองแล้วนี่เป็นเบียร์นะครับ
ฉลองฉลองนี่เบียร์แก้วใหญ่มาก
โอ้ยไม่เป็นไรแก้วนั่นไงนั่นแหละ
อ๋อ เอาแก้วไอชาเย็นมา
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวค่อยชนอีกทีแล้วกันกูหนัก
โอ้
เฮ้นี่คือณัฐโชตินะครับตอนนี้เงินเดือน
สวัสดีครับ
20,000 กว่าแล้ว
มันน่าอวดไหมเนี่ย
กำลังจะซื้อรถ <laughs> กำลังจะซื้อรถ ใครสนใจขายรถมือสองมาติดต่อได้
ซื้อรถแต่ไม่มีตังค์กินน้ำมัน
ซื้อ 5,000นะครับ
นี่
ไม่ซื้อมอไซค์อ่ะมึง
ชื่อนะพัฒวุฒิพัฒ
เปล่าไม่ได้ซื้อ
แบงค์ไม่ซื้อมอไซค์วะ
วุฒิ วีนา
มันพูดเองเออเอง
เพื่อนๆ
ไม่มอไซค์อ่ะไม่ซื้อวะ
มีอะไรจะพูดไหมครับสำหรับจบเพิ่งจบ
อย่าซูมหน้าได้ป่าวะขอร้อง
อ้าวก็นั่นแหละ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่จบสักที
อย่างน้อยก็ขี่แว้นสองสาม เอาก็เพื่อความ
เฮ้อ
หลังจากคุณหายไป 2 ปีจากวงการเพื่อน
เท่ ไลฟ์สไตล์ดู
ต้องไปซุ
อะไร เป็นซุป่ตา
ม
แต่วัน
ไม่ต้อง
ซ้อม
เปิดตัวไปนะไม่เด็กๆเยอะ
เก็บตัวดิวะ
อ๋อ
ทำทีสิบแล้วไม่มาเจอ
อ้วน
อะไรเป็นซุปตาก็ต้องเก็บตัวมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
เพื่อนๆเลย <laughs> อ๋อเหรอ อ๋อ
มันช่วยไม่ได้
เก็บตัวเพื่อให้เรียนจบใช่ไหม
แต่นี้ซุปตากว่า ซุปตาหนึ่ง
นี่คน
เฮ้ยไม่ต้อง
นี้ครับ วันนี้กำลังใกล้จะจบปีนี้ทำ thesis นะครับ
จบจริงนะจบแน่นอน
เป็นปีที่8เป็นปีที่8
เป็นปีที่8 โอ้ยทำไมต้องตอนนี้ขนาดนั้นวะ
อะไรนะ ทำอะไรอ่ะ thesis เหรอ ทำ thesis เกี่ยวกับอะไรตอนนี้
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยตอบให้ทำเกี่ยวกับ web design พวก interactive
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวทำ paint เหมือนกัน
ไหนเล่าหน่อยสิ
เรียบร้อยออกมาแล้วกูหลอกให้มึง
เล่าหน่อยสิ
หลอกให้มึงพูดเมื่อกี้
กล้องนี้จะถูกบันทึกเพื่อไปเผยแพร่ให้กับลูกหลานดูไปอีก10 ปีเย้
ขอร้องอย่าลงเฟซบุ๊กเลย
กูไม่ลง Facebook กูลงไปใน YouTube
ถ้าไม่ขอมันยิ่ง
หนีแฟนมานะฮะ
หนีแฟนมา
เฮ้ยลงได้แต่ไม่แท็ก
ตั้งแต่งานในมี่แล้ว
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาที่คาดหน้าให้
อ๋อเขาชอบเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังคนเนี้ย
เฮ้ยมึงจะฉายเลย
ก็มึงมันเป็นดารานี่หว่า
ไปมีอยู่3อย่างอะถ้าไม่หนีคดีหนีหนี้ก็หนีแฟน
เจ้าภาพเดี๋ยวถ่ายเจ้าภาพเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเจ้าภาพจะไม่เลี้ยง
ไม่เอามาอย่า
ทำไมอ่ะอ๋อหน้ายังไม่ได้โบ๊ะ ทำงานอะไรอยู่ครับ
ก็ทำแถวบ้านเนี่ยค่ะพอดีมี่บังคับคบมาก็เลยต้องคบมี่ อย่านะ
โหดร้าย ดูโหดร้าย
มุกเยอะนะขอร้อง
อันนี้เป็นสภาพอาหารหลังกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คนด้วยว่ากูเมา หน้าแดงก่ำเลยขณะนี้ก็เป็นเวลากี่โมงสองคนนี้ก็ไปขุดทองกันมา
ใช่
ถ่ายเจ้าภาพเลย
เนี่ยดูครับถ้าสังเกตดูเสื้อจะกลับด้านนิดหนึ่งมีรอยอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เพราะมีเสียงไม่แน่นหรือเปล่าไม่ก็สาย
นี่ก็มาเลี้ยง
ยาวไป
นี่เจ้าของคนเลี้ยงนะครับ
มันก็ไม่ได้ยาก
ประเสริฐมาก
สวยมากคนนี้สวยเป็นพิเศษ
คืนนี้สวยเป็นพิเศษครับ
คืนนี้สวยเป็นพิเศษ ทั้งจิตใจดีทั้งสวย
ใช่เมตตา
ทุกคนต้องชมนะครับ ชั่วโมงนี้
ให้ฉันจ่าย 4,000 ใช่ไหม
ทุกคนนี้ต้องชมนะครับ
มีต้องจ่ายนะ
แม่ปวีนา
เฮ้ยมันจะร้องไห้แล้วเฮ้ยอย่าไปเคสอย่าไปไอ้นี่มันวะ กลับไปตัดมาให้ดูกันลง YouTube เผยแพร่ไปทั่วโลก
ลง Facebook ก็ได้ ขาดเท่าไหร่อะมี่เดี๋ยวคิดออกให้
กันเตรียมตังค์หรือยัง
เฮ้ยเอากล้องวีดีโอมาวาง
ตอนจ่ายตังค์
มาเขา JVC
200
ถ่ายอยู่นะ
เปล่า
แล้วเรามีอยู่แบงค์ร้อย
เฮ้ยกลับแล้วทุกที
ถ่ายอยู่
แล้วเรามีอยู่แบงค์ร้อยจริง
ไปกดสิ
20
ก็ไปกดสิ
กดเหรอ
หลังจากได้ไปเข้าถังทองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ลงเหมืองแล้วเป็นไงบ้าง
ลงเหมืองแล้วเป็นยังไงบ้าง
เสียภาพเพราะว่า
คิดยังไงชอบคน
แม่งจะเอาลง
ชอบคนผิวดำอะครับ
ให้ร้อนตัวว่ะร้อนตัว
ร้อนตัวร้อนตัว
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วย
ใช่
มีความลับ
รู้สึกเหมือนมีความสุขมาเมื่อกี้ชั่วครู่ ตอนนี้กำลังเครียดอยู่นะ
เบียร์ประมาณ1,000
ตังค์จ่ายไม่พอครับ
เบียร์แค่เบียร์น่าจะ1,000
เนี่ยทุก
มีของทุกคนน่ะ ถ่าย
ผมจะแท็ก Facebook ไปด้วย
ไม่ต้องแท็ก
อยู่เมืองนอก
ทำไมอ่ะ
ถ่ายแล้วติด blue screen ข้างบนแล้วก็แบบเปลี่ยนข้างหลัง
มากับรุ่นพี่ไม่อยากโดนแท็ก
เขาไฟฟูจิ
หรอ นี่นะครับ นี่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
CG Supervisor
นั่งอยู่ข้างฮอบบิทสองคน
เป็นคนคุมงาน จริงๆแต่เรา
แบบพี่หมูเป็นระบบโรงงานเหรอ
ไม่ใช่ครับมันคือถ้าเกิด
นี่เป็น
เหมือนกับว่าเป็น
พ่อกับลูกครับพ่อคนนี้นี่ตามหาลูกมานาน
เป็นซุปเลยเหรอ
เพิ่งมาเจอลูก
ก็เฉพาะงาน
วันนี้
ต้องมีลูกน้องในสังกัด
รู้สึกดีใจมาก
จริง
ๆบริษัทเดียวกันเหรอ
ไม่คือไม่ได้บริษัทเดียวกันพี่ทำรับฟรีแลนซ์มาพี่ก็จ่ายงาน
ส่วนคนนี้นี่เป็นคู่รักของคนเสื้อลายสก๊อตคนนี้ครับ